สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ 7 พฤศจิธันวาคม 2564 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเราที่เกิดจาก Action Market นั้นนะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว 10 แท่งก็ประมาณ 2,000 จุดนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุด โดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นจะมีอีกในระดับหนึ่งผลปรากฏว่านะครับก็ปิดแท่งที่สูงกว่าไปนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้ยังบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุด แต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะมีกึ่งกึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์การขึ้นการลงนั้นจะมีพอๆกันเลยทีเดียวนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเล็กๆทิ้งไว้นะฮะก็โมนะฮะฝั่งขาลงระยะกลางอยู่บริเวณนี้นะครับเป็น Action Market เนาะตอนนี้ก็กำลังย่อๆตัวลงแต่ก็ ยังไม่ค่อยรุนแรงสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่านะฮะตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนั้นอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะฮะแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงด้วยแบบนี้นะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นยังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะแต่นะฮะเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นเบรกเด้งอ่ะเขาเบรกแรงนะฮะเขาก็จะทำการจบรอบสัญญาณ นี้ไปนะฮะเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะครับก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นยังไม่สามารถที่จะเกิดรอบสัญญาณใหม่ได้นะครับเมื่อวานเราก็วิเคราะห์ตรงนี้อยู่แล้วนะฮะบอกว่าหากเขาปิดแท่งแดงนะครับหากเขาปิดแท่งเขียวก็จะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นแต่นะฮะเปอร์เซ็นต์การขึ้นจะไม่เยอะนะฮะขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะพอปรากฏว่าก็ไม่ไปไหนเลยจริงๆนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่านะครับเหมือนไม่อยากจะลงต่อแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะครับเพราะว่าเขากลับตัวในโซนสูญญากาศเนาะนะฮะนั่นก็หมายความว่านะครับเขายังคงเป็นกรอบที่เป็น sideway ต่อไปนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางอันนี้ชัดเจนเลยนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์ก็คือกรอบการ พักตัวหรือว่า sideway ออกข้างอันนี้ชัดเจนมากเลยนะครับไม่ไปไหนสักทีเลยนะฮะโมเมนตัมฝั่งขาลงอยู่บริเวณนี้นะครับนะฮะลงมาเกือบเกือบหมื่นจุดแล้วก็ไม่ไปไหนแล้วก็นิ่งๆอยู่กรอบนิ่งๆอยู่นะครับใครเทรดใน time frame นี้นะครับก็มี money management อยู่ที่สักประมาณเกือบหมื่นจุดนิดๆนะครับนะฮะ ส่วนตลาดนะครับ ตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงอยู่นะครับ แรงซื้อแรงขายนั้นนะฮะก็อยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะไม่ไปไหนด้วยนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับเราก็สรุปดูว่านักลงทุนนั้นนะครับเขายังไม่มีการเปิดและปิด position ก็วิเคราะห์ไว้ตั้งแต่ วันจันทร์แล้วนะครับเมื่อวานนะครับว่านะครับเพราะว่าเป็นวันเดือนที่ค่อนข้างจะมีการปิด position ของคนกลุ่มใหญ่แล้วนะครับ ก็ทำให้ volume ในตลาดนั้นมีไม่เยอะนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบยังไม่เกิดรอบสัญญาณนะครับในระยะใกล้พักตัวอยู่บริเวณนี้อีกสักหนึ่งชุดก่อน แล้วมีโอกาสที่จะ อยู่ในกรอบก่อนนะครับ เพราะว่าเขายังไม่ทำ pattern ที่ถูกต้องนั่นเอง ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเหมือนกันเลยนะครับ ไม่ไปไหนไกลเลยนะครับ เป็นการ sideway ออกข้างชัดเจนเกาะแนวเส้นจิตวิทยาสีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินเท่านั้นนะครับ แล้วก็ขนาดเส้นสีแดงเนี่ยนะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือการ sideway ที่ค่อนข้างจะชัดเจนด้วยกฎของโมเมนตัมและก็ค่าเฉลี่ยทางสถิตินะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไว้ตรงนี้บอกว่าเขาเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับ แต่นะฮะเขามีโอกาสที่จะทำ higher high ผลปรากฏว่านะครับ ก็ทำ higher high ขึ้นไปนิดเดียวนะครับ พอหลังจากนั้นนะฮะก็พักตัวยาวเลยนะครับแท่งนี้เป็น Action Market นะครับก็ยังไม่เดินทางนะครับทำให้ Action Market นั้นก็ไม่มีผลอะไรสำหรับทางเทคนิคนะครับ หากเราตัด 2 แท่งนี้ออกกราฟก็จะเป็นการ sideway ออกข้างเท่านั้นนะครับ ไม่ทำ pattern ไม่ทำ step ตาม ระบบของเราเลยนะครับนะฮะส่วนนะฮะอีกส่วนหนึ่งนะครับขอย้ำตรงนี้เนาะนะฮะการวิเคราะห์นะครับเราจะตีกรอบสามเหลี่ยม SW ไว้นะครับเราจะเห็นได้ว่านะฮะกรอบสามเหลี่ยมที่เกิดขึ้นนะครับ มีพรุ่งนี้นู่นนะฮะมีวันนี้นะฮะตอนเย็นๆนะฮะตอนบ่ายๆเย็นๆอาจจะมีการ เดินทางของกราฟได้นะครับนะฮะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ อันนี้เป็นเกาะอยู่กับ ในโซนก่อตัวเลยนะครับโทษทีแน่ในโซนสูญญากาศเลยก็คือไม่ไปไหนเลยจริงๆนะครับไอ้ที่กระชากนี่ก็เป็น action เนาะนะก็อยู่ในกรอบเลยนะครับ ส่วน สัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเล็กๆ อยู่บริเวณนี้ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นะครับ ก็พักตัวจริงๆนะครับกราฟค่อนข้างจะไม่ไปไหนเลยนิ่งๆทรงๆอยู่ตลอด เพราะว่านะฮะตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะฮะแรงซื้อแรงขายนั้นยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง <coughs> นะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดนั้นตามระบบนั้นยังไม่เกิดการเคลื่อนที่เลยนะครับ แม้แต่นะฮะสัญญาณที่เป็น sniper ในการเปิด position ในระดับสั้นๆนะครับในการเทรดสั้นก็มีค่อนข้างจะแคบนะฮะใครเรียนไปแล้วนะฮะเพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้เราจะออกออเดอร์ด้วยสัญญาณ sniper นะครับก็คือการเคลื่อนที่ระยะใกล้นั่นเองนะฮะเราจะใช้ขั้นตอนที่ค่อนข้างจะ รวบรัดนะฮะรวบรัดในการเข้าออเดอร์นะครับแบบนี้นะครับส่วนนะฮะปัจจัยกระทบค่าเงินนะฮะก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าในการเคลื่อนที่ระยะใกล้นั้นจะเป็นปัจจัยหมวดที่1ซะมากกว่านะครับส่วนปัจจัยหมวดที่2ที่เรื่องตั้งแต่นะครับนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นแล้วก็ไวรัสโควิด -19 นะครับมันเป็นปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่3นะครับที่เป็นปัจจัยในแนวทางที่เป็นจิตวิทยานะครับแล้วปัจจัยการทำ QE นะครับที่กำลังโด่งดังที่มีคนติดตามกันขนาดนี้อันนี้มันเป็นปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่2นะครับจะทำให้กราฟเคลื่อนที่ในระยะไกลนะครับใน เขาเรียกว่าทำให้กราฟเดินทางนะจะใช้เวลาในระดับหนึ่งดังนั้นนะปัจจัยที่ทำให้เคลื่อนที่ในระยะใกล้นี้ส่วนใหญ่จะเป็นปัจจัยหมวดที่1นะครับแล้วก็เป็น action ที่หมวดที่3ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาการเทรดที่เป็น panic เท่านั้นนะครับเพราะว่านะฮะทำให้กราฟเกิดการกระชากในช่วงเวลาสั้นๆนะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้แบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับสำหรับการเรียนกลุ่มออนไลน์ฟรีนะฮะกำลังรอวันที่นิดนึงวันนี้ช่วงนี้จะมีเคลื่อนไขเล็กๆเดี๋ยวรอติดตามกันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ